แต่ไม่ต้องถ่ายหน้านะไม่ต้องถ่ายหน้านะ
สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ก็วันนี้ครับจะมาทำขนมปังสังขยานะครับ ก่อนอื่นเราก็ต้องทำสังขยาก่อนนะครับ ทำสังขยาส่วนผสมมีอะไรบ้างครับ ก็มีนี่ฮะมีไข่ไก่2ฟองนะครับ แล้วคุณแม่ก็ใช้น้ำตาลทราย น้ำตาลทรายเท่าไหร่ครับแม่
ใส่3 ส่วน 4ถ้วย
3/4ถ้วยนะครับเกลือ
เกลือสักครึ่งช้อนชา
ครึ่งช้อนชานะครับ แล้วนี่อะไรอ่ะ
แป้งข้าวโพด
แป้งข้าวโพดใช้เท่าไหร่ครับ
สัก 2 ช้อนโต๊ะ
2ช้อนโต๊ะโอเค มีแต่งกลิ่นเป็นใบเตยกะทินะครับ
แล้วก็กะทิ2 ถ้วย
มีกะทิด้วยนะครับ
หรือจะเปลี่ยนเป็นนมสดก็ได้
โอเค ถ้านมสดก็2ถ้วยเหมือนกัน
ใช่
ใส่กะทิแล้วเนี่ยครับ
ก็สีขาว
อ๋อนี่สีผสมอาหารนะครับ
เพราะว่ามันมืดเลยให้เกียรติเอาใบเตย
โอเค มืดแล้ว ไม่ต้องเอาใบเตยจริงใช้สีเอานะครับ โอเค เริ่มทำกันครับ เริ่มจากการทำอะไรครับแม่
ก็
เอาส่วนผสม
เอาแป้ง
ของแป้งข้าวโพด
ละลายกับกะทิก่อน
โอเค เอาแป้งนะครับ แป้งข้าวโพดละลายกับกะทินะครับ
อย่าให้เป็นเม็ด
ก็ใส่แป้งข้าวโพดลงไปในชามผสมนะครับ ค่อยๆเทน้ำกะทิลงไปนะครับ ใช้ไม้พายคนไปเรื่อยๆนะฮะ ให้เขา
มือก็ได้
อ๋อ ถ้าบ้านๆก็ใช้มือเลยเนาะ <laughs> นะครับ ให้เขาแตกตัว แล้วก็ผสมเข้าด้วยกันนะครับ ทำงี้ฮะ แล้วก็เดี๋ยวเทน้ำกะทิลงไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับ พอเราเริ่มผสมไปเรื่อยๆ แล้วก็เนี่ยฮะ ใช้ที่กรองเทใส่ในกระทะได้เลยนะครับ กระทะที่เราจะเอาไปกวนนะครับ
ไม่ชัวร์ว่าไม่มีแป้ง
ก็จะได้เห็นว่าแป้งมัน ละลายหมดแล้วนะฮะ ไม่เป็นเม็ดนะครับ แล้วเราค่อยเทกะทิส่วนที่เหลือลงไปครับ ขั้นตอนต่อมาครับ เราก็จะตีไข่ก่อนนะครับ ตีไข่ให้ฟูนะครับ ก่อนใส่น้ำตาลนะครับ พอไข่ฟูก็เริ่มเทน้ำตาลลงไปครับ ตีให้เข้ากันครับ พอฟูเข้ากันเสร็จแล้วก็หน้าตาจะได้แบบนี้ครับ นะครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็เอากระทะที่ใส่กะทินะครับ ตั้งไฟกลางนะฮะ แล้วก็กวนนี้ไปเรื่อยๆครับ กวนไปเรื่อยๆครับ แล้วเดี๋ยวเราจะใส่ ไข่ไก่ที่เราตีกับน้ำตาลไว้นะครับ ลงไป ใส่ไปแล้วก็กวนไปเรื่อยๆอย่างนี้ครับ
ใส่เป็น1/4ก่อนแล้วค่อยเติม
ครับ ต่อมาเราก็ใส่เกลือครับ ตามสัดส่วนที่แจ้งไปนะครับ ประมาณครึ่งช้อนชานะครับ แล้วก็กวนต่อครับ ให้มันข้นๆขึ้นมานะฮะ เสร็จแล้วเราก็ใส่กลิ่นลงไปครับ กลิ่นใบเตย จริงๆที่บ้านก็มีใบเตยอยู่นะฮะ แต่ว่าอันนี้ ดึกแล้วครับเนี่ย ก็ใช้ กลิ่นสังเคราะห์นี่เลยนะครับ แล้วก็กวนต่อครับ หอมใบเตยขึ้นมาแล้วฮะ แล้วก็ใส่สีครับ สีเขียว แต่ถ้าเราใช้น้ำใบเตยเนี่ย มันก็จะได้ทั้งกลิ่นทั้งสีอยู่แล้วนะฮะ ถ้ามีโอกาสก็ใช้น้ำใบเตยจะดีกว่าครับ ถ้าเอาง่ายก็แบบนี้เลยครับ แล้วก็กวนต่อครับ นี่ครับ เริ่มเป็นสังขยาอย่างที่เราเห็นแล้วนะครับ นี้เพิ่มความมันในสูตรของคุณแม่ตุ๊กตาครับ ก็จะใส่นมคาร์เนชั่นลงไปหน่อยครับ
กดเร็วๆนะ
ถ้าข้นนี้ก็เป็นอันใช้ได้แล้วนะครับ เพราะเดี๋ยวเขาเย็นตัวลงเขาก็จะจับตัวข้นกว่านี้นะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราไปนึ่งขนมปังกันครับ จะได้ทานกับสังขยาอร่อยมากครับ ไปดูขั้นตอนต่อไปกันครับ นี่ครับ หลังจากที่เราเอาขนมปังไปนึ่งนะครับ ก็มาวางเสิร์ฟคู่กับ สังขยาที่เราทำเมื่อกี้นะครับ น่าทานมากๆครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ลองไปทำดูครับ จะเอาไปประยุกต์ทาเป็นส่วนของกลีบตรงกลางใส่เป็นไส้อะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับ ลองทำดูครับไม่ยากเลยครับ ขนมปังสังขยา อย่าลืม Subscribe กันนะครับ วันนี้ไปก่อนครับ สวัสดีครับ